มของแถมนะครับ หรือจัดโปรให้แบบจุกๆเลยนะครับ หลายโปรนะครับ แล้วก็มีการตรวจสภาพผ่านจาก One2Car Inspection ด้วยนะอันนี้ครับก็เดี๋ยวเราจัดให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ เงินผ่อนเหลือ 7,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนได้นานสุด 7 ปี 84 เดือน พร้อมทั้ง มีดอกเบี้ยนะครับ 0% 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนะครับ แล้วก็ขับฟรีกันยาวๆกันไปเลยข้ามไปถึงปีหน้านะครับ ขับฟรีนานนะครับ 90 วัน
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ KR สาขาราชบุรีวันนี้พามาต่อกันที่ Hilux Revo Cab ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เรารีวิวสีขาว แต่วันนี้เราพามาแนะนำสีเทา หรือว่า บางคนหรือว่าลูกค้าก็เรียกกันว่าเป็นบรอนซ์เงิน ครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual ระบบเกียร์ 6 speed นะครับ 6 speed หัวน็อตไม่ถอดนะครับ ไฟหน้าเป็น หลอดฮาโลเจนโครม multi-reflector พร้อมสปอตไลท์มี โครเมียมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าหล่อ หน้าหล่อนี่ เปิดตัวมาในปี 2017 นะครับ อันนี้ของเราจด 2019 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 รีโวเปิดตัวมาในรุ่นแรก 2015 นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ครับ หน้าตาเดิม หน้าจอใหม่ใช้งานไป 71,521 กิโลเมตร กุญแจเป็นรีโมท 2 ปุ่ม ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น JZ Edition ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่ สีดำเหมือนกันทั้งล็อตเกียร์ manual 6 speed รุ่น J จะไม่มีกล่องเก็บของกลาง ไม่มีกลุ่มปุ่ม Eco Power Mode นะครับ แต่ว่า cab เปิดได้ภายในเป็น two-tone เหมือนกันนะครับ ประตูหน้าจะเป็นดำล้วน แต่ใน cab หลังจะเป็น two-tone 2 สี ตั้งแต่ ตัว ผ้าหลังคาขึ้นไปก็จะเป็นออกสีเทาครีมครีม ครับพวงมาลัยไวนิลถุงลมนิรภัย 3 ลูกนะครับ ซ้ายขวา ด้านคนขับและก็หัวเข่านะครับรีโวจะให้เพิ่ม จากรุ่น standard ยี่ห้ออื่น เป็น 3 ลูก โครงสร้างของกระบะนะครับ ก็เดิมๆ ตัวนี้ได้ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ เป็นลาย TE 37 5 รูตรงรุ่น เป็นล้อติดรถจากเจ้าของเดิม ยังใช้งานได้อยู่ ยางปี 2019 ตรงรถตรงรุ่นยังขับได้อีก 1-2 ปี Hilux Revo สีเทาตัวนี้ 2019 นะครับ เป็น Minor Change จริงๆแล้ว Revo จะมีด้วยกัน 4 Minor Change นะครับ แต่ว่ามันจะมี 3 หน้าตานะครับ หน้าตาที่ 1 ก็คือเป็น Gen 1 2015 นะครับ 2016 2017 พอมา 2018 นะครับ ต้นปี ยังเป็นหน้าเดิมแต่เพิ่มเป็น 6 เกียร์นะครับ คุณลูกค้ายังเคยเห็นว่าเป็น Revo Gen 1 ทำไมเป็น 6 เกียร์ นะครับ บางรุ่นเป็น 5 เกียร์ก็คือ 15ถึง17 จะเป็น 5 เกียร์ พอ 2018 นะครับ ตรงร่องกลางเนี่ยนะครับจะมี 2 รุ่นนะครับ ต้นปีจะเป็น 6 เกียร์ พอปลายปีจะเป็นหน้านี้นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้า Rocco หรือว่าหน้าหล่อ ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็เปิดตัวกันมาในปลายปี 2017 นะแต่จดเต็มตัวในปี 2018 ก็จะได้หน้าหล่อและ 6 เกียร์ มือเปิดในรุ่นของตัว JZ Edition จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เป็นสีดำนะพร้อมฝาท้ายด้วย กันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับ จะได้มากับตัว E เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว Gen 1 ไฟถอยจะมีข้างเดียวนะครับ Gen 2 ขึ้นไปจะเป็น 2 ข้าง แล้วก็รุ่นที่เป็น 2018 นะครับ ที่ Minor Change 6 เกียร์ แล้วเป็นหน้าหล่อ จะติดสติกเกอร์สัญลักษณ์ Z Edition พร้อมทั้งเป็นโป่งใหญ่นะครับ หรือว่าโครงสร้างของกระบะ เป็นกระบะลูกเดียวกับตัวยกสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปยกสูงนะครับ ก็ ใช้โครงสร้างเดียวกัน มาจนถึง บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าก็จะ ให้เป็น ตัวโป่งใหญ่นะครับ สังเกตจาก ไฟหน้านะครับ อันนี้ครับ มันจะมีขอบ ก็คือมี ตีโป่งออกมา ทีนี้เราใส่ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วก็จะไม่ยื่นออกล้น นอกซุ้มล้อหรือโป่งล้อก็จะไม่โดนเจ้าหน้าที่ตรวจจับก็คือเป็น standard ที่โป่งล้อใหญ่ได้ล้อแม็กขอบ 18 ครับผม เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ เป็นสเปคเดียวหมดเลยนะครับ 150 แรงม้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 5 เกียร์นะครับ หรือ 6 เกียร์ก็จะใช้ ระบบเครื่องยนต์ 150 แรงม้าเหมือนกันสำหรับ 2.4 นะครับ Revo จะมี นะครับแรกๆจะมี 3 เครื่องยนต์มี 2.7 ออกมาแล้วหลังจากนั้นก็เลิกผลิตไปก็จะเหลือ 2.4 กับ 2.8 2.8 จะมีการพัฒนาขึ้นมาในยุคปัจจุบันที่เพิ่มแรงม้านะครับ แต่ว่า 2.8 ยุคแรกอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แต่รุ่นหลังจะเป็น 200 แรงม้า แต่ 2.4 นี้ จะให้ 150 แรงม้าตลอดทั้งล็อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปเตี้ยยกสูง 4 ประตูหรือ 4x4 ที่ใช้รหัสนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ 2.4 ก็จะเป็น 150 แรงม้าเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าจะเป็นรหัส 2GD เนาะ ก็ต่อจาก 2KD มานะครับที่เป็น 2,500 ซีซีโครงสร้างครับสวยนะครับเดิม นะเดี๋ยวเราแวะดูกาวกันนิดๆนี่กาวสวยๆเลยนะครับรอยอาร์คขอบประตูนี่สวยๆเลย ตัวนี้มีการโหลดนะครับจัดทรงลงมาแต่รถยังดูไม่เตี้ยเพราะว่า มันเสริมด้วยล้อ 18 ด้วยแล้วก็ตัวยางค่อนข้างสูงนะครับที่จะได้เป็นเบอร์ 2 5 5 50 18 นะครับก็โหลดแล้วนะครับแต่ก็ยังดู ไม่เตี้ยสักเท่าไหร่นะครับก็ ยังคงบรรทุกเข็นใช้งานได้ปกติ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นก่อนที่มีแหนบ5เส้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเหลือแหนบที่4เส้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับตัวนี้ 2019 ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับเราก็มีจัดโปรส่วนลดให้กับคุณลูกค้า เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับถึงสิ้นปีเลยก็รับส่วนลดกันไปเลยนะครับคันละ 30,000 บาท จาก 469,000 บาทก็เหลือ 439,000 บาทจากผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเงินผ่อนจะลดลงมาประมาณ 1,000 บาทนะครับเหลือ 7,000 กว่าบาทพร้อม แถมของแถมนะครับหรือจัดโปรให้แบบจุกๆเลยนะครับหลายโปรนะครับแล้วก็มีการตรวจสภาพผ่านจาก One2Car Inspection ด้วยนะอันนี้ครับก็เดี๋ยวเราจัดให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับเงินผ่อนเหลือ 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อนได้นานสุด 7 ปี 84 เดือน พร้อมทั้ง มีดอกเบี้ยนะครับ 0% 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนะครับแล้วก็ขับฟรีกันยาวๆกันไปเลยข้ามไปถึงปีหน้านะครับขับฟรีนานนะครับ90 วัน แถมประกันภัยชั้น 1 1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตอนนี้เราอัปเกรดจาก 1 ปีนะครับเราช่วยเหลือกันยาวๆเลยนะครับ3 ปีเต็มๆเลยรับประกันเครื่องเกียร์นานสุด3 ปีรับประกันอะไหล่ให้นะครับเรียบร้อยครับมีการรับประกันให้กันยาวๆดูรถได้ที่นะครับสำหรับคันนี้โชว์อยู่ที่สาขาราชบุรีนะครับติดถนนเพชรเกษมกม 87 นะครับบ้านสิงห์ โพธารามราชบุรีหรือมาไม่ถูกก็ สอบถามเดี๋ยวเรามีการนะครับลงลิงก์แผนที่นะครับแจ้ง ตาม Google Map นะครับให้คุณลูกค้าได้เดินทางมาที่ KRsmartCar ราชบุรีได้อย่างนะครับสะดวกสบายและง่ายดายนะครับเริ่มจากถนนเพชรเกษมเลยนะครับทางหลวงหมายเลข 4 ก็ลงใต้อยู่กมที่ 87 ก็ได้มาชมรถสวยๆกันนะครับตอนนี้เรามีรถกระบะให้เลือกมากกว่า 30 คันนะครับในสาขาราชบุรีรวมทั้ง 2 สาขานะครับมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับก็ Hilux Revo 2.4 Z Edition ตัวนี้เป็น Minor Change หน้าหล่อปี 2019 469,000 นะครับก็ลดไปเลย 30,000 ผ่อนเหลือ 7,000 กว่าบาทนะครับสวัสดีครับ